สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นะคะ ขอนำเสนอรถเก๋งสุดประหยัดคันนิสสันอเมร่านะคะ สีขาวยอดฮิต ปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้ราคาแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน ขับขี่ได้สบายใช้งานได้ปกติวิทยุมีฟังค่ะ แอร์เย็นนะคะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าได้ค่ะ เน้นตามสภาพนะคะ รถยนต์เกียร์ออโต้ค่ะ ขับง่ายขับดีสภาพสวยและประหยัดทุกการเดินทาง ราคาก็โคตรถูก เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจนัดดูรถทดลองขับหรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อโทรคุยโดยตรงกับผู้ขาย ผ่านช่องทางการติดต่อใต้คลิปเลยเลยนะคะสำหรับในวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ทักทายกันได้ อยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ เรามาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ